วันนี้ก็เป็นวันแม่เนาะ แต่อ้ำไม่มีพวงมาลัยไปไหว้แม่ ถ้าอย่างนั้นเรามาวาดพวงมาลัยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็เราจะมานะคะแต่งหน้าเอฟเฟกต์กันค่ะทุกคนเอาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ทุกคนจะได้แบบไม่ต้องคลิปจะได้ไม่ต้องยาวมากมายนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเป็นวันที่ สิบสอง สิงหาค่ะ ทุกคนก็คือวันแม่นั่นเองนะคะ เอาจริงๆนะต้องบอกก่อนเลยว่าแบบอ้ำแบบ ไม่ค่อยจะกล้าแสดงออกในเรื่องแบบเอ้ยไปกราบแม่ไปไหว้แม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกในด้านนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาแต่งหน้า แบบ สวยๆไปไหว้แม่กันดีกว่านะคะ ทุกคนแต่วันนี้มันจะเป็นแต่งหน้าเอฟเฟกต์ก็คือเราจะวาดพวงมาลัยนะคะ ตรงหน้าเราเลยนะคะ ทุกคนเออ จะได้แบบเข้ากับสถานการณ์วันแม่หน่อยนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อ้ำลงรองพื้นอ้ำเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็ไล่ดังอะไรเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคิ้วสั้นๆเนาะอันดับแรกเราจะลงสีตากันก่อนนะสีตาในวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะก็คือวันแม่ก็คือสีฟ้าใช่ปะล่ะเราก็จะมาลงสีฟ้านะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะปัด ใต้ตาเนี่ยอ้ำรู้สึกว่ามันแบบมันเยอะไปอะ สีใต้ตา ก็เป็นแบบเออแต่ต้องรอให้เสร็จก่อนคือตอนนี้มันก็ยังดูแบบไม่นั้นเท่าไหร่แต่ก็ต้องดูให้เสร็จก่อนนะฮะชาดาประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่เราจะกรีดอายไลเนอร์ประมาณนี้แบบแซ่บๆฝ่อๆแนวพังไปเลยอะเดี๋ยวเราจะกรีดอีกข้างหนึ่งนะคะ ทุกคนข้างนี้ก็คือกรีดยากนิดนึงเพราะสีมันไม่ค่อยดี ต้องย้ำหลายๆรอบ โอเคค่ะทุกคนก็คือได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ตาของเราก็คือพอแค่นี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราติดขนตาแล้วมันก็จะแบบ เออมันก็จะโอเคเองอะเอาจริงนะถ้าเกิดว่าคนก็ที่กำลังแบบว่าหิวข้าวจัดๆอะไรเงี้ยแล้วมาวาดแล้วมาแต่งหน้าคือแบบว่าจะเละเลยแหละคือตอนนี้คืออ้ำอะแต่งหน้าแล้วว่า หิวข้าวมากตอนนี้แต่ว่าแบบมันก็อยากจะให้แต่งให้เสร็จไปเลยอะทุกคนตอนแต่งอะมือสั่นเลยวันนี้นะคะ วันที่อ้ำถ่ายเนี่ยเป็นวันที่สิบสองสิงหาเลยนะคะทุกคนจะมาดูกันว่าอ้ำจะตัดแล้วก็จะลงทันไหม ความจริงแรงมากคือเมื่อกี้อยู่ดีก็บอกว่าพื้นที่จัดเก็บคุณเต็ม แล้วก็ไม่ให้ฉันถ่ายต่อ ฉันจะวาดแบบพวงมาลัยแบบเข้าใจง่ายๆแบบน่ารักแบ๊วๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงสีกันเลยนะคะทุกคน ใช้ body paint นะคะทุกคนตัวนี้ ใช้สีขาว สีขาวก็จะหมดแล้วอะคือต้องซื้อใหม่แล้วหรอ แต่ว่า body paint ที่อ้ำซื้อมาค่ะทุกคน อ้ำซื้อมาในราคาที่ถูกมาก ซึ่งคุณภาพมันก็คงจะสู้ราคาที่แพงๆไม่ได้หรอก เออ แต่ว่าอันนี้มันแบบน้ำมันเยอะไปหน่อยอะ สำหรับใครที่แบบอยู่บ้านไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ลองซื้อมาทาเล่นกันก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ถ่ายรูปอัพโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายเล่นๆ แต่งเล่นๆ ประมาณนี้นะคะ แต้มสีแดงๆ ชมพูชมพูนะคะ ทุกคน อ้ำจะทาตรงดอกไม้เลย กรีดอะไรเนอร์นิดนึงนะคะทุกคนเพื่อจะทำให้แบบมันชัดขึ้นไง แต่ตรงเนี้ยคืออ้ำกรีดไม่ถึงอ่ะ ก็คือจะไม่สวย ดูแลลืมอะไร ลืมใส่คอนแทคว่าแล้วทำไมตาลอยๆวันนี้ใส่ง่ายไม่คงไม่เคืองอะไรทั้งสิ้นนะคะ ประมาณนี้ ชาดาประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับลุคในวันนี้นะคะ อันนี้อ้ำก็คือปัดแก้มแค่ข้างเดียวนะ เพราะว่าข้างนี้คือปัดไม่ได้แล้วเพราะว่าเราติดพวงมาลัย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ไป finish look กันดีกว่าค่ะ คนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นคลิปแบบเออแต่งหน้าต้อนรับวันแม่นะคะ ทุกคนก็อาจจะเป็นคลิปแบบสั้นๆ และอาจจะเป็นคลิปที่แบบงงๆนะคะอ้ำก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนเพราะตอนนี้ก็คือแบบ มือสั่นไปหมดนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือหิวข้าวหิวข้าวก็จะไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ และใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you later บ๊ายบาย.